สวัสดีครับผมเอ็ม หัตถ์เทพนะครับก็วันนี้นะครับเข้าสู่ช่วงเรียนรู้พระเครื่องกับเอ็ม หัตถ์เทพนะครับวันนี้ผมมีพระหนึ่งรุ่นนะครับเป็นเหรียญเขาเรียกว่าเป็นเหรียญรุ่นสามนะครับเหรียญรุ่นสามเนี่ยที่ผมจะนำมาให้ดูเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเหรียญกลมกลางที่ด้านหน้าเนี่ยเป็นรูปหลวงปู่หันข้างนะครับด้านหลังเป็นยันดวงหรือเรียกว่ายันสุกิติมานะครับซึ่งมีวิธีการดูง่ายๆนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราไปชมวิธีการดูเบื้องต้นกันเลยครับ ซึ่งวันนี้เหรียญที่นำมาให้ชมเนี่ยเป็นเหรียญที่ดูง่ายมากๆนะครับเหรียญที่สวยงามเลยนะครับก็อย่างที่บอกนะครับด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่หันข้างนะครับด้านหลังเป็นยันสุกิติมานะครับหรือเพื่อนๆพี่เขาเรียกว่ายันดวงนะครับยันพวกนี้ก็จะไปอยู่ในพวกหลังพระปิดตานะครับพิมพ์จัมโบ้สองบ้างยันดวงเล็กบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ อันดับแรกนะที่ผมเนี่ย ใช้เป็นเกณฑ์ในการดูนะครับผมก็จะดูเรื่องของความคมชัดก่อนนะครับสังเกตไหมว่าสองเหรียญเนี่ยมี สีที่ต่างกันเหรียญซ้ายเนี่ยเป็นเหรียญที่สวยงามเลยครับเรียกว่าเป็นเหรียญที่ผิวไฟนะครับเห็นไหมฮะ สวยงามเลยแต่เหรียญขวาเนี่ยอาจจะออกเป็นสีออกเป็นบุกมะขามเปียกนิดนึงนะครับสีจะออกดูแบบ จะซีดๆหน่อยนะครับสู้เหรียญฝั่งซ้ายไม่ได้ครับที่มีความวาวกว่านะครับ เหรียญราคาที่เล่นหากันครับเหรียญซ้ายก็จะมีมูลค่าที่สูงกว่านะครับเหรียญขวาเนี่ยอาจจะเก็บไม่ดีนะครับเหรียญโดนอากาศ เรามาดูความคมขององค์พระกันนะฮะ เพื่อนๆสังเกตไหมว่าพระเนี่ยมีความคมชัดเลยนะครับของที่ลอกเลียนแบบเนี่ยบางทีใบหน้าหรือว่าเส้นเกศาหลวงปู่จะเบลอๆนะครับเดี๋ยวผมจะตีกล้องให้ดูนะฮะ สักครู่นะครับ เห็นไหมครับว่าเส้นเกศาหลวงปู่เนี่ยจะเป็นเม็ดเล็กๆเล็กๆคมๆนะครับ ดวงตาหลวงปู่คมชัดนะครับ สักครู่นะครับ โอเค อีกองค์หนึ่งนะครับอีกองค์หนึ่ง ก็องค์นี้ องค์นี้ก็มีความคมคมชัดเหมือนกันนะครับ เห็นไหมว่าเส้นเกศาหลวงปู่เนี่ยคมชัดเลยแล้วก็ดวงตาคมนะฮะ ของที่เราเลียนแบบเนี่ยผมเห็นดวงตาเนี่ยเขาจะเบลอๆหน่อยนะครับแต่ว่าจะมีเส้นเส้นสายที่หนากว่านะครับ เดี๋ยวผมจะเอาของแท้ให้ดูก่อนเนอะแล้วของลอกเลียนแบบเดี๋ยวจะให้ดูตอนท้ายนะครับ ต่อไปนะครับจุดที่ผมสังเกตเนี่ยก็น่าจะเป็น จุดที่เสี้ยน เอ่อเสี้ยนที่วิ่งจากพื้นเหรียญนะครับซึ่งเสี้ยนที่วิ่งจากพื้นเหรียญเนี่ยของแท้เนี่ยเราจะเห็นชัดเลยครับส่วนของลอกเลียนแบบเนี่ย เราจะไม่มีนะครับคือของเลียนแบบเนี่ยจะไม่มีเสี้ยนที่ผมจะมาชี้ให้เพื่อนๆดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ เสี้ยนที่บอกเนี่ยถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ย อ่าเส้นแรกเนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณนี้ เห็นไหมครับ อ่าไม่รู้ว่าจะเห็นชัดหรือเปล่าแสงไฟอาจจะแรงไปนิดนึง น่าจะอยู่มุมนี้แป๊บนึงนะครับ อ่ะเห็นไหมฮะอ่ะผมเห็นละ อ่ะเห็นไหมครับมันจะเป็นเส้นยาวๆเห็นไหมฮะเป็นเส้นขนแมวยาววิ่งขึ้นไปเลย หนึ่งเส้น แล้วก็คำว่าพระเนี่ยพระเนี่ยพระครูเนี่ยตรงสระอาจะมีเส้นหนึ่ง วิ่งขึ้นมาอ่ะเราตีกล้องให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะ เป็นเห็นไหมครับเป็นเส้นขนแมวนะครับวิ่งจากพื้นเหรียญ เห็นไหมครับ อีกจุดหนึ่งนะครับตรงคำว่าพระนะครับเห็นไหมตรงสระอะเนี่ยจะเหมือนเป็นเส้นขนแมวกลมๆเล็กๆนะครับวิ่งอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเหรียญอื่นจะมีไหมอ่ะดูอีกนี้อีกหนึ่งเหรียญนะครับ อีกหนึ่งเหรียญ อ่ะเห็นไหมฮะ เป็นขนแมวเล็กๆครับวิ่งขึ้นไป อ่ะดูตรงมุมนี้สระอะเห็นไหมฮะ สระอะ เห็นเหมือนกันอ่ะดูอีกองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้ก็เห็นนะครับเห็นไหมครับว่าเป็นเส้นเล็กๆนะครับวิ่งขึ้นไปอยู่ต้องหามุมดีๆนะครับหามุมดีๆวิธีการดูเหรียญเนี่ยผมก็จะใช้วิธีการพลิกไปพลิกมานะครับจนเห็นเส้นนะเห็นไหมครับ เห็นละต้องค่อยๆตะแคงดูนะครับเป็นเส้นเล็กๆนะครับ คำว่าสระอะเนี่ยก็มีเส้นเล็กวิ่งอยู่เหมือนกันเห็นเห็นไหมฮะ ใบหน้าก็คมชัดนะครับ โอเค อย่างที่บอกนะว่า วิธีการดูเนี่ยผมจะดูพื้นฐาน เป็นอันดับแรกก่อนคือเส้นพวกเส้นสายพวก พื้นเหรียญนะครับที่มีเสี้ยนวิ่งอยู่นะครับ อันดับต่อไปนะครับผมอยากจะบอกเลยว่าพระรุ่นนี้นะครับ มี มีความหนาของเหรียญมากๆเลยนะครับ ใช้คำว่ามีความหนา เพราะว่าของลอกเลียนแบบเท่าที่ผมเจอ เขาจะบางครับ เขาจะบางเขาจะไม่หนาอย่างนี้ ถ้าเพื่อนๆสังเกตจริงๆอ่ะเหรียญเนี้ยมันจะหนา เห็นไหมครับ หนาเลย บางเหรียญเนี้ยหนามากๆ หนาเหมือนเหรียญบาทเลย แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมใช้ดูนะครับ ผมจะใช้ดูตรงบริเวณตัวตัด ผมจะดูจุดเนี้ย จุดตัวตัดตรงเนี้ยมันจะมีเหมือนเป็นล็อกๆของเขาอยู่นะครับ ผมใช้คำว่าเป็นล็อกๆแล้วกันเนาะ จะได้เข้าใจง่าย คือล็อกพวกเนี้ย มันจะอยู่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เดี๋ยวผมตีกล้องให้ดูนะครับ อ่าเห็นไหมครับ อยู่ตรงบริเวณเนี้ย ล็อกตรงเนี้ย ผมเห็นแล้วมันจะเหมือนกันหมดเลย เห็นไหมฮะ อ่าเห็นไหมฮะ แป๊บนึงครับ เดี๋ยวหามุมชัดๆก่อน คือ ตัวตัดนะครับ มันจะมี มันจะมีร่องรอยตัวตัดเนี่ยที่เหมือนกัน ผมจะดูล็อกตรงเนี้ย ตรงนี้นะครับ อ่ะ โอเค อ่ะ เพื่อนๆเห็นไหมครับ อ่ะ มัน อ่ะ องค์นี้จะเห็นนิดนึง องค์นี้ก็จะเห็นนะครับ มันจะเป็นล็อกอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ เห็นไหมฮะ ร่องรอยของตัวตัดเนี่ยจะเหมือนกันเลย เห็นไหมฮะ และด้านหลังเนี่ย ผมบอกได้เลยด้านหลังเนี่ย ตัวหนังสือจะมีความคมชัดนะครับ เดี๋ยวผมจะตีกล้องให้ดู เหรียญมันสะท้อนนะครับ บางทีอาจจะมองเห็นแล้วแสงมันจะเยอะๆหน่อยนะครับ อ่ะ เห็นไหมครับว่า เหรียญเนี่ยจะมีความคมชัดนะครับ อ่า เดี๋ยวดูอีกเหรียญหนึ่ง เหรียญนี้ เห็นไหมครับ ระหว่างที่เราที่ผมตีกล้องเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นเลยว่ามันจะมีเส้นเล็กๆวิ่งอยู่ตามพื้นเหรียญนะครับ เห็นไหมครับ มีเส้นเล็กๆเนี่ยวิ่งอยู่ตามพื้นเหรียญ อ่า เห็นไหม ลองดูนะครับว่าทุกองค์เนี่ยจะมีเหมือนกันไหม อ่า เห็นไหมครับว่าจะมี เส้นเล็กๆวิ่งอยู่ตามพื้นเหรียญนะครับ กระจายกระจายอยู่ทั่วองค์นะครับ อ่า เมื่อกี้บอกว่าจะเอาของลอกเลียนแบบให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ ซึ่งวันนี้ผมมีองค์นี้เป็นพระ ที่เป็นของลอกเลียนแบบนะครับ ซึ่ง แตกต่างกันยังไงเดี๋ยวผมอันดับแรกเลย ใบหน้านะครับใบหน้าของหลวงปู่เนี่ย ถ้าเราดูเนี่ยผิวเผินเนี่ยอาจจะมองว่าเอ้ยมันก็ไม่ต่างกันนะ แต่ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆแล้วอะ เห็นนั้นจะเห็นความผิดปกตินะครับว่าใบหน้าหลวงปู่เนี่ยด้านองค์ซ้ายเนี่ยจะดูแบบเส้นอะไรจะดูนูนแล้วจะดูหนากว่านะครับเดี๋ยวผมตีกล้องให้ดูแล้วกัน อ่ะองค์นี้ผมถืออยู่องค์ซ้ายนี่เป็นพระไม่แท้นะครับ ดูเส้นขอบตานะครับเส้นขอบตาเนี่ย เส้นขอบตากับเส้นเกศานะครับ เห็นไหมฮะ ดูนะฮะ ของแท้มาดูนะครับ เห็นไหมครับว่าของแท้เนี่ยเส้นขอบตาจะ แทบไม่เห็นเลยนะครับแล้วส่วนเส้นเกศาเนี่ยจะคมเล็กนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าของลอกเลียนแบบเนี่ยความคมชัดเนี่ยยังยังยังห่างนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆนะฮะ เห็นไหมครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นพระไม่แท้นะครับฝั่งขวาเป็นพระแท้นะฮะ แล้วลองดู พื้นเหรียญอย่างที่บอกไปนะครับที่ผมสังเกตได้ว่าพื้นเหรียญเนี่ย เราจะไม่เห็นเส้นเส้นสายวิ่งเลยนะครับเห็นไหมฮะแม้แต่แม้แต่ตรงคำว่าพระนะครับสระอะเนี่ยเราก็จะไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวจะตีกล้องให้ดูชัดๆนะฮะ เห็นไหมครับไม่มีพื้นเหรียญไม่มีเส้นวิ่งเลย ฝั่งนี้ก็ไม่มีเห็นไหมฮะ พระเนี่ยรู้เลยว่าถอดพิมพ์มานะครับ อ่ะด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยพื้นเหรียญเนี่ยองค์เนี่ยเห็นไหมครับว่าเราจะ ไม่เห็นเส้นเล็กๆวิ่งเหมือนพระแท้เลยนะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือเนี่ยผมว่าต่างกันเลย ของลอกเลียนแบบเนี่ยตัวฟอนต์ตัวหนังสือจะไม่เหมือนกับของแท้ เราสังเกตเลขห้าดีๆนะครับ อันนี้เลขห้าของพระไม่แท้นะครับสังเกตดีๆนะครับเดี๋ยวเราดูของแท้นะฮะ อ่ะเห็นไหมครับ เลขห้าต่างกันมากเลยครับความคมเนี่ยไม่เหมือนกันเลยเนาะ ของแท้เนี่ยจะคมกว่า อ่ะอันนี้ของลอกเลียนแบบนะครับ อ่ะลองดูนะอันนี้ของเก๊นะดูของแท้อีกองค์หนึ่ง เห็นไหมว่าความคม ต่างกันเลย ของแท้เนี่ยมีความคมมากกว่า เห็นไหมครับ ส่วนความหนาเนี่ยผมว่าของของเก๊เนี่ยเท่าที่ผมเจอมาหลายๆองค์นะจะไม่ค่อยหนานะครับสู้ของแท้ไม่ได้ของแท้เขาจะหนากว่านะครับเห็นไหมฮะ ของแท้เขาหนากว่า อ่าก็เป็นอีกวิธีการดูเบื้องต้นนะครับสำหรับเหรียญรุ่นสามนะครับกลมกลางฮะก็นำมาให้ชมกันโอเคนะครับก็เรียบร้อยนะครับกับวิธีการดูเบื้องต้นเบสิกนะครับวิธีการดูขอบเหรียญนะฮะและดูพิมพ์พระนะครับความคมชัดพื้นเหรียญมีเสี้ยนเล็กๆวิ่งนะครับก็เป็นวิธีการดูง่ายๆนะครับเอาเป็นว่าในครั้งหน้านะครับผมจะมีพระรุ่นไหนมาแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆชมอีกก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมเอ็ม หัตถ์เทพก็ต้องขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ